สวัสดีครับพบกับรายการ King TV Channel นะครับ นี้ผมจะมาสอนแปลไฟล์ลง PSP กันนะครับ ก่อนแรกคุณต้องมี Total Video Converter อะไรผมไม่เก่งอังกฤษ ถ้าจะเอาจาก YouTube ก็ VTD Video Download นะครับ ก็คุณเขียน YouTube Download แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก่อนแรก คุณก็ไปหาไฟล์จาก YouTube มาแล้วก็เข้าอันนี้ เราไปสักพักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นนี้กด yes ไป กดปิดไปนะครับ ผมไม่มีบัตรเครดิต แล้วก็รอไปแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ มันก็จะมี U check คุณก็เลือกจากไฟล์ที่ผมไม่โหลดอันนี้มาใช่ไหมถ้าคุณจะแปลไฟล์ลง PSP คุณก็ลากอันนี้แล้วก็ใส่ ไม่ใช่ double click แล้วมันก็จะมีให้เลือกเครื่องที่เอาใส่ นี่นะครับ แล้วคุณก็จะกด PSP กดไปแล้วใช่ไหมครับ พอกดคุณก็กด cover ใช่ไหมครับ เลือกอันนี้ก่อน กด cover now พอคุณกดเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาในนี้นะครับ คุณกดไปแล้วคุณกดอันแรกเลยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปที่คุณมาแล้วก็คุณก็เปิด PSP แล้วเปิดไฟล์วิดีโอ แล้วก็ลากไอ้ copy แล้วก็เอาไปใส่ข้างในเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมไปนะครับ มันต้องเสียบ PSP ก่อนด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกจบคลิป เอาเป็นว่าลืมไปกัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ